ยังไม่มีความรู้เกี่ยวกับโรคนี้ว่าต้องรักษายังไงก็พอมีแสบท้องผมก็จะทานพวกยาเคลือบกระเพาะวนอยู่อย่างเงี้ยตลอดเลยครับผมก็ตัดพ้อเหมือนกับว่าเหมือนเป็นโรคเวรโรคกรรมเหมือนกันเนาะ ผมทำงานรับเหมาก่อสร้างครับเช้าขึ้นมาผมก็รีบเพื่อจะรับคนงานอาหารเช้าไม่ค่อยได้ทานครับท้องเริ่มมีอาการมีลมในช่องท้องแล้วก็ทั้งท้องอืดแสบท้องแล้วก็จุกคออยู่เงี้ยครับเป็นมาน่าจะประมาณ 15-16 ปีครับเที่ยวเข้าออกโรงพยาบาลบ่อยครับหมอก็ให้ยาเกี่ยวกับการยับยั้งการหลั่งกรดดีขึ้นเป็นพักๆแล้วก็จะกลับมาเป็นอยู่อย่างเงี้ยตลอดเลยครับผมส่องกล้องไป2ครั้งหมอบอกว่ามีติดเชื้อก็ให้ยาฆ่าเชื้อมากินไม่หายจนมาทราบตอนหลังก็เป็นนิ่วในถุงน้ำดีรักษาไม่ได้ก็เลยตัดถุงน้ำดีไปยังเหมือนเดิมอยู่ครับท้องก็ไม่หายเวลามีลมขึ้นมามันจะไปเบียดตรงหัวใจเนี่ยไปตรวจคลื่นหัวใจเนี่ยประมาณ3รอบมันไม่แน่ใจยังว่าตัวเองเป็นเกี่ยวกับโรคหัวใจเงี้ยก็ทรมานอยู่ตลอดจนหมอก็บอกว่าน่าจะเป็นหูรูดกระเพาะอาหารเสื่อมเริ่มจะเป็นแพนิคก็จะนอนไม่ค่อยหลับหายใจไม่ค่อยทั่วท้องเงี้ยน้ำหนักผม84โลตอนนี้ผมลงมาเหลือ67เองยังไม่มีความรู้เกี่ยวกับโรคนี้ว่าต้องรักษายังไงก็พอมีแสบท้องจะทานพวกยาเคลือบกระเพาะยาธาตุน้ำแดงวนอยู่เงี้ยตลอดเลยครับก็ดูอินเทอร์เน็ตจากมือถือเนี่ยเปิดไปเปิดมาก็มาเจอเภสัชกรเอ็กกับคุณกรรชัยกำเนิดพลอยเนี่ยครับถกปัญหากันเรื่องกรดไหลย้อนที่ว่าคุณกรรชัยก็เป็นอยู่เนี่ยเห็นคุณกรรชัยก็เปรยอยู่คำนึงแกว่ามันเหมือนเป็นโรคเวรโรคกรรมอะโรคเนี่ยเพราะผมก็ตัดพ้อเหมือนกับว่าเหมือนเป็นโรคเวรโรคกรรมเหมือนกันเนาะผมใช้ผลิตภัณฑ์ของ GRD นี่มาน่าจะประมาณสัก6เดือนได้แล้วครับก็ใหม่ๆผมก็ทานอยู่วันละ3เม็ดเช้ากลางวันแล้วก็เย็นถ้าบางทีกลางคืนเราตื่นมาตอนดึกๆนี่มันมีอาการมีลมในท้องผมก็จะทานอีกครั้งหนึ่งอาการที่ว่าหลักๆที่เคยแสบทั้งท้องอืดแสบท้องแล้วก็จุกคอก็แน่นท้องจนมีอาการเครียดก็ไม่มีแล้วทุกอย่างคือตัดทิ้งไปเลยแต่ผมก็พยายามปฏิบัติตัวทั้งด้านการกินอาหารด้วยว่าเราไม่กินเผ็ดแล้วไม่กินอาหารรสจัดจนมาทุกวันนี้ผมว่าอาการผมน่าจะอยู่ประมาณสัก 85% แล้วที่ดีขึ้นอยากจะแนะนำครับคนที่มีอาการโรคกรดไหลย้อนหรือลำไส้แปรปรวนอะไรเงี้ยครับใช้ผลิตภัณฑ์ของ GRD ดูนะครับทุกวันนี้อาการผมดีขึ้นมาได้ก็เพราะผลิตภัณฑ์ของ GRD นี่ครับที่ทำให้ผมรอดมาได้ทุกวันนี้ครับ